ด่วน ขอบคุณครับ แย่แล้วฝนตก เผ่นก่อนแล้วฝนตก โอไปยืนฝั่งยืนบนนู้น ยืนคอยป่าตรงนี้นี่ยืนมองป่าตรงนี้ดีกว่าลูก นกหันหน้ามา ตรงนั้นแหละ
กรุณาถอดรองเท้าถือไปวางด้านในนะครับ ทางออกอยู่ด้านหลัง ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ กรุณาถอดรองเท้าถือไปวางด้านในนะครับ ทางออกอยู่
ตรงนั้น 我手特之下，我手特之下。
ประชาชน ดีใจได้เฝ้าอยู่ศาลใต้ซื้อเล่าเรื่องราวหาหือน้ำตาย้อยหน้าเจอกันพิเศษลำตาทุกคนคอยเฝ้า
อิเมสการเรภะคะวันนันทะโวเทปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ อิเมสการเรภะคะวันนันทะโวเทปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธั ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
โอเค ก็สรุปการเดินทางไปเชียงรายนะครับ การเดินทางไปเชียงรายครั้งนี้ก็ใช้ตั๋วบุฟเฟ่ของ Air Asia ซึ่งเป็นโปรโมชั่นของ Air Asia ซื้อเป็นดีลราคา 3,000 บาท แล้วก็เดินทางกี่ครั้งก็ได้ ภายในพฤศจิกายนนี้ โดยเชียงรายครั้งนี้ก็เป็นทริปแรกที่ใช้ตั๋วบุฟเฟ่ของ Air Asia นะ ออกเดินทางจากสนามบินดอนเมือง เวลา 11:30 น.ไปถึงเชียงรายก็เที่ยงครึ่ง พอถึงเชียงราย ก็เริ่มมีฝนตกแล้วแหละ โดยการเดินทางจากสนามบินเข้าตัวเมืองเนี่ยก็ใช้วิธีการนั่งรถบัสเชียงรายซิตี้บัส ไปลงที่ หอนาฬิกา ไม่ใช่ลงตรงหอนาฬิกา แต่คือลงตรงใกล้ๆกับหอนาฬิกา คือรถบัสเนี่ยจะมีจุดจอดหลักๆอยู่2สถานี ก็คือสถานีบขส.1 กับบขส.2 ก็คือจะมี3สถานีคือสนามบินบขส.1 บขส.2 ตรงเส้นที่เป็นทางผ่านเนี่ยก็สามารถแวะลงตามทางได้ พอไปถึงใกล้ๆหอนาฬิกา ก็เดินไปที่พักโดยพักที่B2 Hotel ซึ่งที่พักนี้ก็ได้คำแนะนำจากจ๋ามา ก็ที่พักก็ใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วย โดยปกติที่พักเนี่ยราคาปกติมันจะประมาณ น่าจะ600กว่าบาทมั้ง พอใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันก็จะเหลือ200กว่าบาทต่อคืน รวม2คืนก็400กว่าบาท มีค่าธรรมเนียมในการจองผ่านเว็บก็จะประมาณที่สักประมาณ500 ค่าที่พัก2คืนก็คือ500 B2 Hotel ไปถึงที่พักก็เอาของเก็บที่ห้องแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาทานข้าว มอเตอร์ไซค์ก็ เช่าจากที่พักนั่นแหละ คือที่พักเขาจะมี เหมือนกับร้านมอเตอร์ไซค์ที่เขาโคกันไว้อยู่ พอได้มอเตอร์ไซค์มาก็ขับไปหา กับข้าวกินใกล้ๆแถวนั้นแหละ ก็ไปกินร้าน ชื่อว่ากะเพราถาด คุณยายมั้งถ้าจำชื่อไม่ผิด ก็ รสชาติก็โอเคก็กินพอกินได้ <laughs> ก็อร่อยก็กินพอกินได้แต่ที่สั่งก็คือมันเป็นกะเพรากากหมูผสมหมูสับ มันก็จะเลี่ยนๆหน่อยเพราะว่ามันมีกากหมูเยอะ แล้วก็กินข้าวเสร็จก็ซื้อโอวัลตินเย็น นมสด จากร้านใกล้ๆชื่อว่าร้านถ้าจำไม่ผิดคือชาพูแลทีนี้ก็พอกินเสร็จก็กลับที่พักคือกลับที่พักไปนอนจนถึง 6 โมงเย็น 6 โมงเย็นก็ออกมาหาอะไรกินเหมือนเดิม ก็ออกมาปุ๊บก็ฝนตกปั๊บเลยพอฝนตกปั๊บมันหา เลือกหาสถานที่หรือร้านอาหารกินไม่ได้แล้วก็หากินแถวนั้นก็ไปแวะร้านผัดไทยกินผัดไทยร้านใกล้ๆก็อร่อยดี ถือว่า เป็นร้านที่ไม่ได้ตั้งใจจะเลือกแต่ก็คือกลายเป็นว่ากินแล้วรู้สึกอร่อยที่สุด <laughs> พอกินผัดไทยเสร็จก็ต้องนั่งรอจนกว่าฝนจะ เบาลงแล้วก็กลับที่พักก็คือเป็นการจบ ในคืนแรก ของวันที่ไปถึงเชียงรายตอนเช้าตื่นมาก็ไม่ได้ตื่นเช้าแล้วก็เช้าๆประมาณสัก 8 โมงถึง 9 โมงก็ตื่นมาก็ที่หมายแรกเดินทางไปยังไร่ชาฉุยฟงก็ขับมอเตอร์ไซค์ไป ระยะทางก็ จำไม่ได้แต่เดินทางก็เกือบชั่วโมงอ่ะขับมอเตอร์ไซค์จากในตัวเมืองไปถึงไร่ชาฉุยฟงก็เกือบชั่วโมงพอไปถึงไร่ชาปุ๊บฝนก็เริ่มตกปล่อยๆแล้ว ก็ แต่ยังตกไม่หนักมากจริงๆขับรถมอเตอร์ไซค์มาตลอดทางเนี่ยฝนตกปล่อยๆตลอดทาง แต่พอถึงไร่ชาฉุยฟงเนี่ยมันเริ่มรู้สึกได้แล้วว่ามันลงมาเป็นเม็ดแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราถือว่าเราถึงที่หมายแล้ว เราก็หาซื้ออะไรกิน ก็ซื้อเค้กกินซื้อชาเขียวกินอะไรเงี้ยพอกินเสร็จก็ ออกจากที่ไร่ชาตอนนั้นฝนก็ยังตกปล่อยๆเหมือนเดิม แต่มันเริ่มมีแนวโน้มที่จะตกหนักแล้วเพราะว่า เมฆมันมาใกล้ๆแล้วโอ้โหแล้วมันเห็นชัด คือมันเนื่องจากมันเป็นที่โล่งมันก็จะเห็น พื้นที่ในระยะไกลๆที่ฝนมันตกหนักๆก็ต้องรีบกลับแล้วเลือกไม่ได้แล้วก็รีบขับมอเตอร์ไซค์กลับดีกว่าก็ ขับจากไร่ชาฉุยฟง ไปที่ต่อไปก็คือวัดร่องขุ่นจากไร่ชาฉุยฟงก็ไปที่วัดร่องขุ่นโอ้โหนี่เดินทางไกลมากเพราะมันเหมือนเดินทางย้อนกลับอ่ะ ก็คือจากตัวเมืองเนี่ยไปไร่ชาฉุยฟงมันจะขึ้นทางเหนือ แต่วัดร่องขุ่นเนี่ยมันต้องไปทางใต้ของตัวเมืองอีกก็คือขับรถผ่านในตัวเมืองแล้วก็ไปที่วัดร่องขุ่นไปถึงวัดร่องขุ่นปุ๊บก็สักพักหนึ่งฝนก็ตกหนักก็โอ้โห รอฝนหยุดนานมากอ่ะ น่าจะ เกือบบ่ายสามไปถึงวัดร่องขุ่นเนี่ยประมาณจะไม่ได้ว่ากี่โมงแต่ก็คือประมาณสักบ่ายโมงหรือบ่ายสอง แต่ก็คือฝ่าฝนจะหยุดตกเนี่ยประมาณน่าจะบ่ายสามจากวัดร่องขุ่นเนี่ยก็ โอ้โหรอฝนหยุดตกนานมากทีนี้พอฝนเริ่มซายังไม่หยุดด้วยนะ ก็ฝนเริ่มซาก็ต้องออกจากวัดร่องขุ่นแล้ว เพื่อที่จะเดินทางไปที่ต่อไปโดยที่ต่อไปเนี่ยก็คือจะไปที่ สิงห์ปาร์คพอไปถึงสิงห์ปาร์ค สักพักหนึ่ง ฝนก็ตกหนักอีก <laughs> เจอแต่ฝน โอ้โห ฝนตกหนักก็ ไม่ต้องเป็นอันทำอะไรพอถึงสิงห์ปาร์คปุ๊บ ถ่ายรูปกับไอ้รูปปั้นสิงห์หน้าสิงห์ปาร์คอะแล้วก็ แวะร้านข้าวข้างหน้า สิงห์ปาร์คเลยร้านอาหารตามสั่งนั่งกินหลบฝนอยู่ในนั้นอะเป็นชั่วโมง กว่าจะกินเสร็จก็น่าจะประมาณ เกือบ5 โมง 4 โมงครึ่ง 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่งอ่ะ พอ 4 โมงครึ่งก็ออกจากร้านนี่ฝนก็ยังตกนะคืออันนี้แบบตัดใจแล้วว่าต้องมันอยู่เฉยๆอย่างนี้ไม่ได้มันก็จะไม่ได้ไปไหนก็ออกจากร้านเลยแล้วก็ ขับมอเตอร์ไซค์ลุยฝนตกแบบหนักๆนี่แหละลุยฝน โดยสถานที่ที่จะไปก็เป็นวัดห้วยปลากั้งก็จะเป็นวัดที่มีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมใหญ่ๆจริงๆอันนี้วัดนี้ก็ไม่ได้อยู่ในแผนนะเผอิญตอน นั่งรถ บัสกับนั่งเครื่องบินเห็นรูปปั้น ก็เลยอยากจะลองมาที่นี่ก็เลยมาซะหน่อย ก็เลยต้อง ลุยฝนผ่าฝนไปเลย ไปถึงที่วัดห้วยปลากั้งฝนก็ยังตกอยู่ก็ ไปถึงปุ๊บก็นั่งหลบฝนสักพักหนึ่ง น่าจะ 5:30 หรือ 5:45 ฝนก็เริ่ม เบาลงก็ ออกไปเดินสำรวจเดินเล่นในวัดห้วยปลากั้งแป๊บหนึ่ง ประมาณ 6 โมง เขาก็เริ่มในวัดก็เริ่มเก็บข้าวของแล้วเราก็ กลับออกจากวัดห้วยปลากั้งประมาณ 6 โมงเย็น โดยจากวัดห้วยปลากั้งไปที่ต่อไปก็จะเป็น วัดร่องเสือเต้น ซึ่งเป็นวัดถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Blue Temple ถ้าเป็นวัดร่องขุ่นก็จะเรียก White Temple ก็เดินทางจากวัดห้วยปลากั้งมาไม่ไกลเท่าไหร่จากวัดห้วยปลากั้งไปวัดร่องเสือเต้นก็ใช้เวลาประมาณน่าจะ10 กว่านาที10 นาทีได้ พอถึงวัดร่องเสือเต้นก็ สบายแล้วเพราะว่าฝนไม่ตกและแต่เพียงแต่ว่ามันก็มืดและเริ่มมืดมันก็อยู่นานไม่ได้เพราะว่า ช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาทำวัดเย็นทางพระเขาก็จะเข้ามาทำวัดเย็นในศาลา หลังจากวัดร่องเสือเต้นก็ออกเดินทางเข้ามาในตัวเมือง ไปแวะที่เซ็นทรัล พลาซ่าเชียงราย อันนี้ตั้งใจไปแวะเพราะต้องการจะใช้สิทธิ์คูปอง เราเที่ยวด้วยกัน <laughs> คือไปเนี่ยไป3 วันได้คูปองมา3คูปอง มี900 บาท1อันแล้วก็600 บาท2อัน เพราะฉะนั้นจะได้คูปองราคาค่าอาหารเนี่ยรวมแล้ว ก็เท่าไหร่อ่ะ 2,100 บาท <laughs> ไปหาทางใช้คูปองก็ไม่รู้จะกินอะไรไปถึงเซ็นทรัลก็ประมาณน่าจะ ใกล้ๆ 2 ทุ่มแบบทุ่ม 45แล้วอ่ะ ถึงเซ็นทรัลพลาซ่าก็โอ้โห จะกินฮอตพอตก็กินไม่ได้เขาบอกว่าร้านจะปิด 2 ทุ่ม <laughs> <laughs> โอ้โหก็เลยไม่ได้กิน ก็เลยได้กินซิตเลอร์แทน ก็ใช้คูปองไป 400 บาท แล้วก็จ่ายค่าซิตเลอร์ไป 200 <laughs> ก็ยังโอเค อย่างน้อยก็ยังได้ใช้ พอกินซิตเลอร์เสร็จก็กลับเข้าที่พัก นอนเป็นอันจบ วันที่2ที่เชียงราย สุดท้ายก็เป็นวันที่3ก็เป็นวันเดินทางกลับ ตอนเช้าก็ไปแวะกินโจ๊กตรงหอนาฬิกา โจ๊กร้านเนี้ยอร่อย แนะนำเลย เป็นร้านข้างทางธรรมดาเลย เป็นร้าน จริงๆมันเป็นร้าน มีร้านขายพวกเครื่องดื่ม แล้วก็ชากาแฟอะไรเงี้ย แล้วก็มีร้านโจ๊ก อร่อย ร้านโจ๊กเนี้ยนี่อร่อย แล้วก็มีไข่ลวก ทีนี้ก็พอกินโจ๊กเสร็จก็กลับมาที่พักก็เช็คเอาท์แล้วก็คืนมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ เดินทางไปรอรถ ที่บขส.1 บขส.1 ก็จะใกล้ๆอยู่ใกล้ๆหอนาฬิกา ก็ให้ทางคนที่มารับรถนี่แหละไปส่งให้หน่อย <laughs> ไปส่งที่บขส.1 ให้หน่อย จากบขส.1 ก็ยังไม่กลับนะ ก็เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยจะ ออกบ่าย3ประมาณบ่าย2ถึงบ่าย3เครื่องบินเนี่ย ทีเนี้ยก็ ระหว่างตอนนั้นมันประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงเองมั้ง ยัง เหลือเวลาเยอะก็ไปแวะเดินเซ็นทรัลถึงเซ็นทรัลก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นะ ก็ เหมือนไปเดินตากแอร์ เดินฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ ตั้งแต่น่าจะเที่ยงจนถึงประมาณบ่ายโมง พอบ่ายโมงก็ออกจากเซ็นทรัลแล้วก็ โดยขึ้นรถบัสนี่แหละ รถบัสของสนามบิน ซิตี้บัสเชียงราย จากเซ็นทรัล เพราะว่าที่เซ็นทรัลมันจะมีป้ายเหมือนกันนะ เป็นป้ายเล็กๆ ไว้สำหรับ จอดรับส่งรถบัส ก็ขึ้นรถบัสจาก ที่เซ็นทรัล เชียงรายไปยังสนามบิน พอไปถึงสนามบินก็ แวะกินข้าวที่สนามบิน กินข้าวมันไก่ทอดที่สนามบิน แล้วก็ เข้าไปรอขึ้นเครื่องบินเพื่อจะเตรียมตัวกลับ ทั้งหมดก็ เป็นการเดินทาง 3 วัน 2 คืนที่เชียงราย ก็เดี๋ยวไว้รอทริปหน้า ละกัน ขอบคุณที่รับชมครับ